ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Plus กว่า Plus ค่ะ เย้ Merry Christmas ทุกคน วันนี้วันคริสต์มาสแล้วนะคะ ปกติก็น่าจะต้องมาทักทายวันตอน Eve ใช่ไหม Christmas Eve แต่ว่าอากวาขอลงวันนี้แล้วกันนะ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ทุกๆคนก็เป็นเทศกาลที่มีความสุขนะคะ อากวาก็เห็นสีสันสดสวยงามนะ ตามท้องตลาดตามห้างก็รู้สึกมีกำลังใจนะคะ รู้สึกใจชื้นนะ ช่วงนี้ก็มีหลายๆอย่างเกิดขึ้นมาใช่ไหมปี 2565 เนาะ คศ 2022 ใช่ไหมปีนี้ก็กำลังจะหมดไปนะคะ ก็เตรียมรับปีใหม่ปีหน้า อุ๊ย <laughs> ก็รู้สึกดีมากนะคะ ที่เห็น Channel เติบโตขึ้นนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามกันมาเนาะนานเลยใช่ไหม <laughs> บางคนก็เพิ่งทยอยติดตามมาช่วงเร็วๆนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ชื่นชอบผลงานของอากวาเนาะ แล้วก็ในอนาคตก็จะพยายามลงเพิ่มนะคะ พอดีอากวามีงานประจำเนาะ แล้วก็ค่อนข้างหนักนะคะ แต่ว่าก็หาเวลาเล่นเกมอยู่นะคะ ตามจริง Channel นี้ก็พยายามที่จะเอาเนื้อหาที่มันเป็นแบบ friendly กับทุกคนทุกเพศทุกวัยลงนะ ก็เลยหาช่วงเวลาที่ลงยากนิดนึง คืออากวาน่ะปกติก็จะเล่น MOBA ใช่ไหม แต่ว่าอากวาไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบเนื้อหารุนแรงหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีสกอร์ใช่ไหม เป็น kill เป็น assist เป็น death ใช่ไหม ก็เลยคิดหนักอยู่ว่าแบบ เอ๊ะ มันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น แต่ว่าเรื่องของคำพูดมันก็ยังเป็นคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่เนาะ ถึงแม้ว่าเราเล่นๆไปเราจะรู้สึกปกติมันอยู่แค่ในเกม แต่ว่าถ้าเอาคำพูดโดดๆมาอย่างนี้เนาะ แบบฆ่ามันเลยอะไรอย่างนี้มันก็จะแบบก็จะอันตรายนะ <laughs> รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย ก็เลยไม่ได้ตัดสินใจเอาพวกวิดีโอแนว MOBA ลงนะคะ ตามจริงถ้าตัดสินใจเอาลงก็คือมีให้ดูเยอะเลยนะ แต่ว่าอากวาก็พักไว้ก่อนเนาะ ลอง survey ดูก่อนละกัน ถ้าทุกคนรู้สึกว่าโอเค น่าจะลงได้นะ MOBA ไม่ได้รุนแรง แล้วก็สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย คือช่วยคอมเมนต์บอกอากวาหน่อยนะคะ จะได้เอามาลงให้ดูเนาะ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะคะ อัตราการชนะ win rate ก็ อยู่ช่วง 50 นะ ชนะบ้างแพ้บ้าง แต่ว่าก็มีหลายๆโมเมนต์นะคะที่น่าสนใจนะ แล้วก็อยากจะเอามาแชร์ มีนะ มีที่อัดไว้หลายอย่างเลย แต่ยังไม่กล้าเอาลงนะคะ สำหรับปีนี้ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ รู้สึกตัวอีกที อ้าว คริสต์มาสแล้วนะคะ แล้วก็จะปีใหม่แล้วด้วย เร็วมากนะคะ ก็ยอดวิวต่างๆนานาคือขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์เล่นกับอากวานะคะ สอบถามเข้ามาได้เลย อากวาก็จะพยายามตอบความสงสัยหรือว่าสิ่งที่ทุกๆคนถามให้ครบให้ได้นะคะ ก็แม้ว่าจะไม่ได้เข้ามาบ่อยนัก แต่ก็คาดหวังว่าจะยังไม่สายเกินไปที่จะตอบตอนนี้ <laughs> นะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ คริสต์มาสช่วงนี้เทศกาลปีใหม่ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ประเทศไทยอากาศก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ บางช่วงก็ลมแรง บางช่วงก็ร้อนแดดหนาวอะไรก็ไม่รู้นะ โดยเฉพาะตอนกลางวันกับตอนกลางคืนเนี่ย อากาศมันก็จะสุดขั้วนิดนึงนะคะ อากวาก็เริ่มเจ็บคอแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ก็หวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็มีสุขภาพจิตใจที่แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเจออะไรแย่ๆมานะ ช่วงปี 2565 นี้ก็มันกำลังจะผ่านไปนะคะ มันกำลังจะผ่านไปละ สำหรับปีหน้าก็คาดหวังว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ ให้เราได้ชื่นใจบ้างนะ ทั้งเรื่องหน้าที่การงานใช่ไหม เรื่องการเรียนนะ แล้วก็เรื่องอาจจะเรื่องครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะ สามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเรื่องคอนฟ lict ความขัดแย้งในจิตใจอะไรแบบนี้นะคะ ขอให้ทุกคนก้าวผ่านมันไปได้ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่สร้างความทรงจำแล้วก็ประสบการณ์ให้เราใช่ไหมพอพรุ่งนี้หรือว่าปีหน้านะ ก็จะเติบโตขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็จะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะคะ ยังไงก็วันนี้นะคะ วันคริสต์มาสก็ขอให้ทุกคนฉลองอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ตอนนั้นแหละ <laughs> อากวาก็จะพยายามลงวิดีโอเรื่อยๆนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ สอบถามดูว่าโมบ้าลงได้ไหมนะคะ คอมเมนต์บอกหน่อยเนาะ แล้วก็ตอนนี้ plan ที่จะลงเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมี The Sims Mobile นะคะ ก็จะเป็นแปล quest ทำไว้แล้วแหละ เหลือแค่ตัดวิดีโอแล้วก็เอาลงนะคะ อาจจะ delay เยอะหน่อยเพราะว่าช่วงที่อีเวนต์มาน่ะ อากวาทำงานเยอะไปด้วยใช่ไหม แล้วก็เล่นเกมไปด้วย คือมันเล่นได้แหละ แต่ว่าช่วงเวลาที่จะเอามาตัดอะ คือมันไม่ค่อยมี เพราะว่าอากวาแบบว่างานค่อนข้างหนักนะคะ ก็หวังว่าจะรับชมย้อนหลังได้โดยไม่ขัดอรรถรสใดๆเนาะ อย่างน้อยก็น่าจะไม่เป็นการ spoil อีเวนต์ใช่ไหม <laughs> โอเค ก็ มีพวกเกมหลายเกมที่อากวายังเล่นค้างไว้อยู่เนาะพวก Florence อย่างนี้ก็ยังเล่นไม่จบนะ แล้วก็พวก Bunny Park ก็ยัง ไม่ได้ปลดล็อกพื้นที่ครบทุกที่นะคะ แล้วก็ พวก Speed Build นะ The Sim 4 นะคะ หรือว่าพวก The Sim Mobile ที่บอกว่าอยากจะลงพวกแปลเนื้อเรื่องจังเลยนะ อะไรอย่างนี้ก็ จะทยอยทำลงนะคะ จะทยอยทำลงวิดีโอ ใน YouTube นี่แหละ มีที่เดียวนี่แหละนะคะ แล้วก็คิดว่าอยากจะวาดรูปลงนะคะ แต่ว่า <laughs> ขอหาเวลาก่อน สำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าอยากพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ พออากวาว่างปุ๊บจากงานประจำเนี่ย อากวาก็จะเข้ามาแวะดูนะคะ ก็ขอให้พวกเราเหนียวแน่นกันต่อไปนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากเลย มีความสุขมากนะคะ เป็นกำลังใจนะ เวลาทำงานเหนื่อยมาดูchannel ตัวเองก็แบบโอ้ย มีคนที่ยังรอคอยเราอยู่แล้วก็รู้สึกมีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจนะ ให้ได้ทำงานสู้งานต่อ <laughs> แล้วก็มีกำลังใจในการเล่นเกมอัดวิดีโอ ก็เหลือแค่ลงหวังว่าทุกคนจะได้รับชมวิดีโอ ใหม่ของอากวาเร็วๆนี้นะคะ ไม่นานไม่นาน ถ้า นะใช้คำว่าถ้า <laughs> ภายในอาทิตย์นี้แหละวิดีโอใหม่ภายในอาทิตย์นี้แหละจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีเท่านี้แล้วกันนะคะ Merry Christmas อีกรอบค่ะทุกคนขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ อยู่ด้วยกันอีกนานๆเลยนะ <laughs> บ๊ายบาย